พี่อี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่อี้มากๆที่วันนี้แม่ตามมาช่วยเหลือเพราะว่าพี่อี้อ่ะติดงานแต่ว่าลี่ขอให้พี่อี้มาช่วยเพราะว่าพี่อี้เป็นคนช่วยเรื่องนี้เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะคะพี่อี้จะเป็นคนรู้ทุกเรื่องและนี่ก็เป็นทนายของฝั่งผู้เสียหายค่ะ
อันนี้เป็นใคร คือใครคือใคร
หลายคนเลยค่ะเดี๋ยวให้ทนายพูดให้พี่อี้พูด คือลี่พูด
เอาเดี๋ยวก่อนเอาทีละเรื่อง
ค่ะ
เอาเรื่องนี้เอาเรื่องเราก่อน
ครับ
เรื่องคดีเยอะค่อยว่ากัน เรื่องล่าสุดค่ะที่ไปออกรายการแฉมีการพูดถึง สามีคนที่สามอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นนักการเมืองคนก็ไปโยง ได้เห็นข่าวไหมเราเคลียร์หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะก่อนอื่นลี่ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะลี่ขอชี้แจงตรงนี้เลยนะคะว่าลี่เข้าใจผิดนะคะแต่ความเข้าใจของลี่คำว่าประมุขของประเทศไทยคือลี่ขอชี้แจงว่าอดีตแฟนของลี่อะค่ะคนที่3ท่านเป็นนักการเมืองนะคะลี่สามารถพูดได้อย่างเปิดอกเลยว่าลี่คบกับท่านเนี่ยท่านไม่เคยมีภรรยานะคะท่านเป็นอดีตประธานสภา เป็นอดีตประธานสภาแล้วตอนที่ลี่อยู่กับท่านลี่เคยได้ยินว่าตำแหน่งประธานสภาก็เป็นเหมือนตำแหน่งประมุขของประเทศไทยแล้วลี่ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายมากลี่ต้องขอโทษจริงๆและ ส่วนที่ลี่โดนกล่าวหาโดนนายเอิร์กกล่าวหาว่าลี่เป็นเมียน้อยณวันนี้ลี่ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนกล้าพูดด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของลี่นะคะลี่ก็ได้ขออนุญาตป๊าป๊าแล้วขออนุญาตแฟนเก่าของลี่แล้วและท่านก็อนุญาตจริงๆก็พูดชื่อได้เลยแต่ว่าด้วยความที่ลี่เคารพป๊าป๊าและยังเคารพ ครอบครัวป๊าอยู่ท่านก็ยังมีความเมตตาให้กับลี่อยู่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเลิกกันมานานแล้ว10 กว่าปีแล้วนะคะ ลี่ไม่อยากให้ท่านต้องมาลำบากใจในเรื่องนี้แต่ลี่ก็เชื่อว่าพี่ๆทุกๆคนและหลายๆคนก็คงรู้ว่าท่านคือใครเนาะท่านคือใครแต่ลี่จะไม่ขอเอ่ยชื่อลี่ขอย้ำชัดเจนตรงนี้นะคะว่า ก่อนที่ท่านจะมาเจอลี่และลี่เจอท่านลี่เลิกกับแฟนและมาเจอท่านแล้วท่านก็ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้วและเราไม่มีใครเราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีผิดศีลธรรมใดๆทั้งสิ้นเราคบกันอย่างเปิดเผยอย่างภาคภูมิใจและอยู่ด้วยกันหลายปีและหนูเข้าบ้านป๊าป๊าเข้าบ้านหนูนะคะแล้วที่สำคัญคือหนูไม่เคยเป็นเมียน้อยของใครเพราะลี่เคยพูดแล้วว่าลี่มีปมตอนเด็กคือพ่อกับแม่เนี่ย แยกทางกันคุณพ่อเอาคนใช้มาทำภริยาแล้วมีแม่เลี้ยงคือใจร้ายมากแล้วแม่เลี้ยงก็ทำให้แม่ของลี่เนี่ยเสียใจมากแล้วลี่ก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนมันคือปมของลี่และนี่คือกฎเหล็กของลี่ลี่ไม่เคยเป็นเมียน้อยใครครับผม
เพราะว่าตอนนี้มันกลายว่ามันลุกลามไปมีการพาดพิงบุคคลที่สามเป็นคุณทักษิณหนูเคลียร์ให้มันชัดเจนตรงนี้หน่อยค่ะ
โอ้ลี่กราบขอประทานอภัยจริงๆลี่ ลี่ไม่มีเจตนาจริงๆลี่ไม่รู้จักท่านทักษิณโดยส่วนตัวแต่ลี่เคยเห็นข่าวท่านแต่ไม่เคยเจอท่านแล้วก็ไม่รู้จักท่านโดยส่วนตัวลี่ต้องขอประทานอภัยครอบครัวของท่านทักษิณนะคะถ้าลี่ทำให้เดือดร้อนลี่ขอโทษจริงๆลี่เข้าใจความหมายผิดเพราะว่า อะไรประธาน
คือคำว่าประมุขประเทศที่เขาใช้เนี่ยคือเราต้องเข้าใจว่าเวลาคนเวียดนามก็ดีคนลาวก็ดีเนี่ยเขาจะมองผู้ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของประเทศเนี่ยเขาจะใช้คำว่าประมุขแล้วทีนี้ก็คือคุณลี่เคยได้ยินคำว่าประมุขเนี่ยคือประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแต่คำว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันอาจจะยาวไปก็เลยยากไปก็เลยจำมาได้ว่าเป็นประมุขที่มีหน้าที่ในการบริหาร ซึ่งมันจะมีฝ่ายสามฝ่ายคือฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งที่คุณลี่หมายถึงคือฝ่ายนิติบัญญัติเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณแล้วก็กรณีคุณทักษิณเองก็ท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศอยู่หลายปีในช่วงไทม์ไลน์ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่มีความสัมพันธ์ที่จะมีโอกาสได้มาเจอกันนะเพราะฉะนั้นขอโอกาสให้น้องเขาได้อธิบายหรือชี้แจงแล้วก็ขออภัยไปยังครอบครัวของท่านผู้ที่ถูกพาดพิงด้วยครับ
ใช่ ค่ะหนูขอโทษค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
ประเด็นต่อไปอยากให้เคลียร์เรื่องเอิร์กเรื่องแชทล่าสุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะแชทที่เขาบอกว่ามีนางงามแต่เวทีดัง มาแฉให้ข้อมูลเขาว่าเราติดยาบ้างแหละเป็นเมียน้อยบ้างแหละ ชอบเวลาไม่พอใจใครจะเอาปืนไปขู่เขาอะไรเงี้ย
อุ๊ยน่ากลัวมากเลยคือที่บ้านมีปืนหลายกระบอกมากจริงๆหนูจะเอาไปยิงเขาเลยแต่เป็นปืนของลูกชายนะคะมีเยอะจริงๆค่ะอันนี้ยอมรับ
อันนี้พูด ปืนอะไรอะปืนเอา
เป็นปืนของลูกชายปืนเด็กเล่น
ปืนของเล่นโอ้ไม่เคลียร์เดี๋ยวงานเข้าอีก
ลูกชาย ปืนเด็กเล่นเป็นปืนของลูกชายค่ะหนูไม่เคยทำกิริยาแบบนั้นนะคะคือนี่ต้องบอกว่าพี่เอิร์กเนี่ยจะใส่ร้ายหนูอะไรยังไงก็ได้หนูยอมได้จะว่าหนูเป็นเมียน้อยติดยงติดยาได้หมดเลยหนูยอมรับได้เพราะว่ามันคือนิสัยของพี่เขาอยู่แล้ว แต่หนูไม่อยากให้เขามาแตะต้องผู้มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นอดีตสามี1คนและอดีตแฟน3คนคือเขาหนูก็ยังพูดตรงนี้ด้วยความภาคภูมิใจว่าพวกเขาคือผู้มีพระคุณและทำให้ลี่เติบโตมาได้อย่างสวยงามและการที่หนูคบกับอดีตประธานรัฐสภากับป๊าเนี่ยเราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์และทุกๆคนด้วยและเหตุผลที่หนูเลิกกับป๊าเนี่ยเป็นเพราะว่าหนูทำตามกฎของป๊าไม่ได้เลิกกันเพราะเงินเพราะว่าหนูใช้จ่ายเงินก่อนที่มาคบกับป๊าเรามีอดีตสามีอยู่แล้วอดีตสามีเราก็เลี้ยงเราด้วยเงินใช่ไหมคะพอมามีป๊าป๊าเป็นผู้ชายคนเดียวที่ให้ไม่เคยให้เงินหมายถึงไม่ใช่ไม่เคยให้เงินอุปถัมภ์แต่ให้เงินน้อยที่สุดเพราะว่าป๊าพยายามที่จะสอนให้เราทำงานสอนให้เราเรียนสอนให้เราเรียนรู้ชีวิตของโลกแต่ลี่ก็ไม่สามารถทำตามข้อตกลงของป๊าได้เราก็เลยเลิกกันไป ค่ะ
เรื่องติดยายืนยันไหมว่าเราไม่ได้ติดยา
อุ้ยหนูไม่หนูขอพูดความจริงตรงนี้นะคะหนูไม่เคยเล่นสารเสพติดอย่างอื่นแต่หนูเคยดูดกัญชากับอดีตสามีค่ะ
แต่ตอนนี้เลิกหรือยัง
ไม่เลิกนานแล้วค่ะเพราะว่าตอน อยู่กับสามีก็ รักสามีเพราะว่ากัญชามี feel รักค่ะ
และที่เอิร์กออกมาแฉเราอะค่ะเรา ยังไงเอ่ยเราคิดจะดำเนินการยังไงต่อไปเพราะเขาก็ดูแบบ
เหมือนมีหลักฐานที่จะมาเอาผิดเราได้อะไรแบบเนี้ย
เหมือนมีหลักฐานที่จะมาเอาผิดเราหรือมาเล่นงานเราเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลักฐานอย่างที่เขาโชว์เงินใช่ไหมคะเงินในคอนโดลี่ใช่ไหมคะ
คลิปอันนั้นอะไร
นั่นคือเงินที่เขามาเอาเงินจากลี่นะคะ พี่เอิร์กมาเอาเงินจากลี่นะคะหนูยังไม่ได้เงินกับพี่เอิร์กสักบาทเลยนะคะมีแค่ช่วงที่เขายืมเงินแล้วเขาเอามาคืนยืมเงินเอามาคืนเพื่อให้หนูตายใจนะคะคือเรื่องแบบนี้อ่ะหนูไม่อยากพูดคนเดียวดีกว่าให้พี่ เขาพูดเพราะว่าพี่เขารู้จักทุกอย่าง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเพื่อให้มันตรงประเด็นที่สุดนะครับก็คือคุณเอิร์กเนี่ยนะครับได้เป็นผู้ต้องหาและเป็นจำเลยในศาลนะครับในคดีที่เกี่ยวกับการฉ้อโกงประชาชนด้วยการหลอกลงทุนคุณลิลลี่เนี่ยโดนไป50ล้านนะครับเงินสดประมาณ 36.8 ล้านแล้วก็ไปไถ่ถอนคอนโดที่เคยให้ไปใช้ในการ ทำสัญญากู้ยืมนะครับแล้วก็ไปหลอกนักลงทุนอื่นๆอีกนะครับที่ผมไปช่วยเนี่ยรวมๆแล้ว500กว่าล้านบาทแล้วก็ได้หลบหนีไปต่างประเทศไปหลายประเทศนะครับไปประเทศเพื่อนบ้านเราไปดูไบบ้างไปยุโรปบ้างจนผมก็ไปประสานงานกับอินเตอร์โพลหรือว่าตำรวจสากลนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ได้หมายจับมาเรียบร้อยเป็นหมายแดงที่เจอที่ไหนก็จับที่นั่นตอนนี้เราสืบเสาะเพราะมีคนให้ข้อมูลผมมาตลอด2ปีที่ผ่านมาผมไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้แต่ว่าไม่ง่ายก็ไปติดตามตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่ประเทศไหนแต่ขออนุญาตไม่บอกนะครับแต่ว่ารู้แล้วแล้วก็รู้ที่อยู่ชัดเจนแล้วเหลือแค่ว่าเดี๋ยวจะรีบประสานนะครับให้ตำรวจทางนั้นแล้วก็พิจารณาดูว่าจะมีเรื่องสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาหรือไม่ถ้ามีก็ตำรวจก็ไปจับตัวมาแล้วก็ส่งกลับมาได้ครับ
ทางตัวเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ผิดอ่ะ
ก็จริงๆก็อยากกลับให้กลับมาสู้คดีคือทุกผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยฮะหรือจำเลยเนี่ยก็จะพูดอย่างนี้ทุกครั้งตัวเองบริสุทธิ์ไม่ได้ทำนู่นนั่นก็มาสู้ครับแล้วก็ให้ศาลเป็นคนตัดสินนะครับศาลท่านก็จะพิจารณาตามกระบวนพิจารณาว่าพยานหลักฐานของฝ่ายไหนเป็นอย่างไรแล้วก็เขาก็ยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้อยู่แต่ว่าเงินที่แต่ละฝ่ายเสียหายนั้นมีหลักฐานจริงๆนะครับจนกระทั่งเข้าสู่กระบวนพิจารณาของศาลแล้วเนี่ยก็ชัดเจนจนออกหมายจับมาเรียบร้อยแล้ว
เห็นว่าจะดำเนินคดีอีกหนึ่งคดีกับเอิร์กใช่ไหมคะ
จะดำเนินทุกคดีครับยิ่งพูดเอามาขุดคุ้ยในอันเป็นคือในการใส่ความเนี่ยนะครับตาม2328เนี่ยคือการเรียกว่าหมิ่นประมาทในการโฆษณาเนี่ยนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจริงไม่ว่าเท็จนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใส่ความแล้วกรณีอย่างเงี้ยนะครับ เท็จเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ผิดจะดำเนินทุกคดีที่คุณเอิร์กได้กระทำต่อลิลลี่และทุกคนที่เกี่ยวข้องครับ
ตอนนี้มีกี่คดีที่เราจะดำเนินการกับเขา
ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดนะครับว่าเขาทำกี่กรรมกี่วาระกี่โอกาสยิ่งโพสต์อย่าคิดว่าอยู่ต่างประเทศแล้วจับไม่ได้นะครับผมจะเป็นคนหาวิธีการจับตัวกลับมาให้ได้ครับ
แล้วที่ลิลลี่บอกว่าจะฟ้องเอิร์กเพิ่มอีกหนึ่งคดีเนี่ยคือคดีอะไรอะคะ
การที่
ใช่ค่ะคดีคือคดีหมิ่นประมาทคือลี่ต้องบอกว่าลี่รักลูกลี่มากเลยนะ ลี่ถ้าลี่ไม่มีลูกบอกว่าลี่เป็นเมียน้อยลี่ยังทำใจได้แต่ลี่มีลูกอ่ะแล้วลูกลี่เขาเป็นเด็กน่ารักอ่ะเป็นเด็กมีความรู้อ่ะแล้วถ้าเกิดเขาไปโรงเรียนเขาไปข้างนอกอ่ะมีเพื่อนมีคนบอกว่ามึงเป็นลูกเมียน้อยลูกเมียน้อยอย่างเงี้ย คือแล้วลูกหนูจะทำยังไงเพราะฉะนั้น หนูรักลูกหนูมากแล้วก็ยังเคารพรักทั้ง4คนเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ให้ใครหน้าไหนแตะต้องลูกหนูแล้วก็ คนรักทั้ง4คนเพราะฉะนั้นลี่ก็จะฟ้องหมิ่นประมาทคุณเอิร์กอีกข้อหาหนึ่ง
อย่างที่เขาได้มีการถามว่าคือในเรื่องของจำนวนเงินอยากให้เอาใส่ของหมดคือในตรงนี้เราไม่สามารถที่จะเอาออกมา
คือทั้งหมดนี้อยู่ในชั้นพิจารณาของศาลหมดแล้วครับส่งคือเราก่อนที่เราจะไประบบกล่าวหาเนี่ยก่อนที่จะไปกล่าวหาเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานในชั้นตำรวจในชั้นอัยการต่างๆท่านต้องพิจารณาก่อนว่ามีความมีน้ำหนักไหมจริงไหมมีข้อมูลอะไรแล้วทุกการกระทำของคุณลิลลี่และพวกเราที่พูดออกมาหรือสื่อสารมาต้องรับผิดชอบตัวเราเองด้วยนะครับถ้าเราไปฟ้องเขาเท็จไปกลั่นแกล้งเนี่ยเราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายมาตรา1 3 7 1 7 2อะไรต่างๆเราก็ต้องรับด้วยเพราะฉะนั้นทุกยืนยันว่าทุกข้อกล่าวหาที่เรากล่าวหาเขาเรามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนหนักแน่นพอมากพอที่จะดำเนินคดีแล้วความเสียหายลักษณะนี้นะครับมันผิดกฎหมายหลายบทด้วยนะครับเช่นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็มีหลายๆปัจจัยหลายๆคนที่เดือดร้อนหนักมากอย่างกรณีของทนายที่มาอยู่ข้างผมเนี่ยผมก็ไปช่วยประสานงานกันกับผู้เสียหายก็บางคนเนี่ยเครียดหนักมากนะครับเคยคิดสั้นหลายครั้งบางคนหมดเนื้อหมดตัวนะครับเพราะความน่าเชื่อถือที่เขาไปสร้างโปรไฟล์ผ่าน IG ผ่านอะไรต่างๆนะครับว่าไปอยู่ในคอนโดหรูชวนมาลงทุนรถหรูนาฬิกาหรูนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเขาไปให้ความหวังว่าจะเอาลูกของเขาเนี่ยมาเข้าวงการนะครับมาให้เงินเดือนให้แล้วอยู่ไปอยู่มาก็ไปขอชวนคุณพ่อคนนี้นะครับมาลงทุน50 ล้านจนวันนี้เขาเครียดหนักมากว่าเขาจากหวังดีกลายเป็นสร้างคนที่กระทำความผิดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวครับ
การที่เขาอยู่ต่างประเทศมันทำให้การดำเนินคดีมันยากขึ้นไหม
ยากขึ้นครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงก็คือตอนนี้เราเองก็เป็นมีสนธิสัญญากับ ประเทศนี้เยอะมากใน193ประเทศเนี่ยเยอะมากเลยในหลายประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการจะไปอยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้ผมอยากให้เขาขยับนะครับเมื่อไหร่ที่เขาขยับโพสต์นู่นนี่นั่นเรายิ่งตามหาหลักฐานได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นโพสต์บ่อยๆนะครับแล้วก็คุกก็จะรอคุณเองเร็วๆนี้
รู้สึกยังไงบ้างครับที่เขาบอกว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ประเทศไทยเป็นบ้านของเขาเขาไม่ได้มีความผิดอะไร
ก็ยินดีเลยครับและถูกแล้วครับถูกแล้วครับก็ประเทศไทยเป็นบ้านของเขาก็กลับบ้านดีกว่าครับคุณเอิร์กอย่าหนีต่อไปเลยครับคุณต้องหนีไปตลอดชีวิตไม่มีทางหนีรอดครับผมรับรองเพราะว่ายิ่งคุณทำนี้เพิ่มขึ้นอย่างคดีหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปแจ้งความไว้แจ้งเพิ่มแจ้งเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับก็อายุความก็ต่อไปเรื่อยๆของแต่ละกรรมที่เขาทำไว้
ก็คือ
อย่างที่ผ่านมามัน2 ปีแล้วอะครับที่ไม่ได้คืบหน้าเลยที่ว่าจะสามารถจับตัวเขาได้หรือเปล่าคิดว่าในตอนนี้ที่มันกลับมาเป็นกระแสอีกรอบหนึ่งจะสามารถที่
คือหนูดีใจนะคะที่ครั้งนี้มาเป็นกระแสอีกรอบนึงเพราะว่าหนูกับผู้เสียหายอ่ะเรายังคุยกันเรื่อยมาจนกระทั่งมันมีกระแสอีกรอบนึงคือหนูก็ต้องเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ออกมาพูดความจริงเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายทุกคนนี่ต้องบอกเลยนะว่ามีพี่คนหนึ่งเสียเงินกับพี่เอิร์กไปหลายล้านมากรวมทั้งคนท้องคือแบบมันแย่มากตอนนี้พี่เขาอ่ะเป็นโรคซึมเศร้ายัง move on ไม่ได้เลย2 ปีหนูยังคือต้องคือแบบมันแย่อะอย่างหนูอ่ะ หนูต้องผ่านความทุกข์ทรมานผ่าน กินยาเป็นกำกำผ่านการเกือบฆ่าตัวตายหนูต้องผ่านต้องปลอบตัวเองร้องไห้ตลอดเวลาหลายเดือนหนู คือมันแย่มากอะ หนูก็ยังรู้สึกว่าเขาจะสำนึกมาวันนี้อ่ะคือความสำนึกไม่มีจริงๆเลยหนูได้ดูพี่แตงโมใช่ไหมพูดว่าเขาเป็นโรคมโนอะไรใดๆสักอย่างวันนี้หนูเห็นความชัดเจนนั่นน่ะคือตัวตนของเขาจริงๆค่ะ
แล้วผู้เสียหายคนอื่นๆนะคะ
ผู้เสียหายคนหนึ่งตอนนี้อยู่ในการดูแลของทางทนายแล้วก็ทางพวกผมที่ช่วยกันประคับประคองหาวิธีการที่จะเราก็พยายามอัปเดตตลอดนะครับแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่อินเตอร์โพลกำลังสืบสอบไปซึ่งทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับจากร่องรอยที่เขาได้ปรากฏตัวแล้วต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็น้ำใจของคุณลิลลี่ที่ได้ช่วยไปถึงผู้เสียหายคนอื่นๆด้วยเพราะว่าทุกคดีที่ผมมาช่วยเนี่ยผมก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นเรื่องของเขาเรียกการพยายามปิดทองหลังพระเพื่อไม่ให้มันผู้เสียหายผู้ต้องหาเนี่ยรู้ตัวแต่ตอนนี้ก็เป็นที่ปรากฏชัดแล้วนะครับว่า จากกรณีที่คุณลิลลี่ได้กลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ช่วยได้แล้วก็ยังมีน้ำใจถึงคนที่เดือดร้อนในคดีนี้ซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากนะครับความเสียหายกว่า500ล้านบาทนะครับ
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าคุณเอิร์กเขามีความผิดจริงอะค่ะโทษเขาคือยังไงอะคะหนักแค่ไหน
โหหนักครับก็หลายกรรมแล้วก็เรียงกรรมไปผมเคยทำคดีฉ้อโกงอันหนึ่งนะครับผู้ต้องหาก็มีลักษณะคล้ายกันคือหลอกไปแล้วก็2คดี2ข้อหาหลักๆเนี่ยนะครับแต่ว่าหลายกรรมทำกับหลายคนโดนไป1,155 ปีครับ ครั้งนี้ก็ไม่ต่ำกว่าเป็นหลักร้อยปีครับแต่ว่าสุดท้ายอาจจะติด20 ปีก็ได้แต่ว่าถ้ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองอยากให้กลับมาสู้คดีนะครับเราทุกคนเป็นวิญญูชนเป็นปัญญาชนเราไม่ใช้ความรุนแรงคุณลิลลี่ไม่ใช้ปืนไม่ใช้อะไรนะครับหลายคนทุกข์ทรมานแสนสาหัสผมอยากจะวิงวอนไว้ว่าคุณเอิร์ธนะครับถ้าฟังอยู่ นำเงินส่วนที่เหลือมาคืนและผมจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายผู้เดือดร้อนให้นะครับถ้าคุณคืนคนไหนได้ตามศักยภาพของคุณแล้วก็คุณทำสัญญาจะผ่อนคืนให้คดีพวกนี้ถึงที่สุดมันอาจจะไกล่เกลี่ยกันได้ถ้าเขายอมนะครับแต่ว่าอยากได้เงินคืนหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากคุณหยุดพฤติกรรมในการคุกคามทั้งคุณลิลลี่คุกคามคนอื่นแล้วก็บิดเบือนใส่ร้ายด้วยความเท็จแล้วก็ หมิ่นประมาทต่างๆหยุดนะครับแล้วก็มาคุยกันติดต่อมามีเพจมีอะไรของผมก็ติดต่อมาผมจะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้เพราะว่าผู้เสียหายเป็นหลัก ประมาณ 40-50 คนเนี่ยเขาอยากได้เงินคืนเขาทุกข์ทรมาน2 ปีแล้วนะครับแต่ว่าคิดว่าถ้าจะให้จบเร็วเนี่ยก็เร็วๆนี้ต้องฝากช่วยกันอย่าให้เรื่องนี้เงียบหายไปครับ
มูลค่าความเสียหายรวมทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
500 กว่าล้านครับ
500 กว่าล้าน
ของคุณลิลลี่คนเดียวก็50แล้ว10%ที่เหลืออีกหลายสิบท่านแล้วอันนี้เฉพาะคนที่มาติดต่อประสานนะครับยังมีหลายๆท่านที่ถูกหลอกไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับที่ยังไม่ประสานมา ไม่ต่ำกว่า500 ล้านครับ
อันนี้เราไม่ค่อนข้างมั่นใจใช่ไหมครับว่าเราได้เห็นหลักฐานของคนอื่นพอสมควรแล้ว
ผมเห็นหมดนะฮะเห็นหลักฐานหมดแล้วก็ได้ปรึกษากับทางทนายเด่นตลอดนะครับแล้วก็อันนี้จริงๆขอโทษทีมันอาจจะไม่ค่อยชัดคือเป็นหมายจับนะครับเป็นหมายจับที่ประทับตราโดยศาลนะครับอันนี้เป็นหมายจับมีชื่อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะส่งให้ชัดกว่านี้อันนี้หมายจับนะครับ คุณเอิร์ก ที่ออกโดยศาลนะครับแล้วก็ผมก็ส่งไปที่อินเตอร์โพลประสานงานกับตำรวจสากลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ทราบรายละเอียดต่างๆแล้ว อย่าหนีเลยครับคุณต้องหนีไปตลอดชีวิตและความทุกข์ทรมานจากการหนีไปตลอดชีวิตเนี่ยมันจะหลอกหลอนคุณไปชั่วชีวิตคุณไม่มีทางหนีพ้นครับต่อให้คุณหนีกฎหมายได้ในระดับหนึ่งแต่กฎแห่งกรรมที่คุณทำไว้ความทุกข์ทรมานใจที่คุณทำกับคนอื่นทำกับผู้หญิงคนหนึ่งทำกับคนที่ท้องทำกับอีกหลายๆครอบครัวที่ทุกข์ทรมานป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหลายคนอยากคิดฆ่าตัวตายนะครับหลายคนสูญเสียโอกาสสูญเสียอนาคตไปเพราะคุณเอาไป บำรุงบำเรอตัวเองให้เกิดความสุขสบายเป็นบาปเป็นกรรมไปตลอดชีวิตครับ
อีกเรื่องนึงขอถามนี่ แชทของเอิร์กที่ออกมาเปิดเผยล่าสุดอะค่ะเขามีการบอกว่าเป็นนางงามจากเวทีดังเราอยากหาคนนั้นไหมว่าเขาคือใคร
หนูอยากเจอคนนั้นน่ะหนูอยากเจอคนนั้นจริงๆคือ เอาอย่างนี้ดีกว่าหนูมีแต่ความจริงเนาะ ด้วยบุญกุศลอันใดก็แล้วแต่ที่ลูกกระทำมาทุกภพทุกชาติ ขอมารวมเป็นหนึ่งมาสถิตที่จิตวิญญาณข้าพเจ้า หากวันนี้ข้าพเจ้าพูดสิ่งใดไม่เป็นความจริง พูดใส่ร้ายป้ายสีผู้ใดขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตกนรกหมกไหมอย่าได้ผุดอย่าได้เกิด7 วัน 10 วัน 1 เดือนนับจากนี้แต่หากข้าพเจ้าพูดจริง สิ่งใดที่เป็นกระทำความจริงขอให้คนที่ใส่ร้ายป้ายสีข้าพเจ้าได้รับผลการกระทำของตนด้วยอำนาจกรรมที่เขาผู้นั้นก่อด้วยเถิดใน7 วัน 3 วัน 10 วัน 9 วันและ 1 เดือนสาธุค่ะ
อันนี้คือ
ขอถามอีกหนึ่งเรื่องในกรณีที่เขากล่าวว่าเราเป็นต่างด้าวเราจะทำยังไง
หนูมี work permit ค่ะหนูมี work permit หนูเปิดบริษัทหนูมี work permit ค่ะอดีตสามีหนูก็เคยมีบริษัทนะคะหนูมี work permit หนูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กนะคะหนูจะเป็นต่างด้าวได้ยังไงและที่สำคัญลูกชายหนูเกิดอยู่ประเทศไทยนะคะเกิดที่โรงพยาบาลพระราม 9ครับผม
เขาก็เราพยายามจะมีบัตรประชาชนอะไรแบบนี้
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ลี่จะขอบัตรประชาชนน่าจะประมาณ3 ปี 5 ปีน่าจะได้ค่ะ
แต่ก็คือทำไปตามกระบวนการไม่ได้มีการ
ใช่ทำไปตามกระบวนการถ้าลี่ทำอะไรที่มันไม่ดี ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริง ถ้าป๊าเป็นคนไม่ดีเนาะหนูก็คงได้บัตรประชาชนไปนานแล้ว ถูกไหมคะ
มีประเด็นไหมเพิ่มเติมไหมเอาฝากบอกอะไรเอิร์กสุดท้ายจะได้แยกย้ายกัน
ก็ อยากให้พี่เอิร์กกลับมาวันนี้ เราเห็นชัดแล้วว่าคุณ เป็นคนที่หลอกลวงคนอื่นและไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี วันนี้นะ เรายังสามารถยกโทษให้พี่เอิร์กได้นะพี่เอิร์กเราพูดจริงๆเลยเพราะว่าเราใช้การนั่งสมาธิเพื่อปฏิบัติจิตใจสิ่งใดถ้ามันไม่ใช่เงินของลี่ถ้ามันเป็นเงินของพี่ลี่ก็เคยบอกแล้วว่าลี่เข้าใจถือว่าเราชดใช้กรรม แต่ถ้าพี่เอิร์กยังไม่สำนึกกรรมนั้นน่ะมันสำลิดผลนะพี่เอิร์กแล้วลี่อ่ะไม่เคยสาบานสาปแช่งใครแบบนี้ลี่สาปแช่งทั้งตัวเองและครอบครัวและหากลี่บริสุทธิ์คำสาปแช่งของลี่จะย้อนไปหาเขาด้วยผลของการกระทำของตนเพราะว่าลี่เชื่อในวาจาของลี่ลี่ขออะไรลี่มักได้แบบนั้นไม่มีที่ลี่ไม่ได้ลี่บอกเลยเพราะฉะนั้นพี่เอิร์กให้ตื่นพี่เป็นคนเก่งและเป็นคนฉลาดจริงๆเนื้อเดิมแท้พี่เป็นคนบริสุทธิ์แต่พี่หาทางออกไม่เจอในเมื่อวันนี้พี่ทำผิดแล้วอ่ะตื่นเถอะนะพี่เอิร์กเพื่อชีวิตของพี่เอิร์กเองกลับมา ชดใช้กลับมายอมรับผิด แล้วเริ่มต้นใหม่นะพี่เอิร์ก ลี่ยังเป็นกำลังใจให้ลี่ไม่โกรธไม่เกลียดลี่อโหสิกรรมให้และก็อยากให้พี่อโหสิกรรมให้ลี่ด้วยถือว่าเราขาดกันอย่าได้พบเจอกันอีกทุกชาติไป
พูดเรื่องคุณปู
อ๋อเรื่องเพจอีกเรื่องหนึ่ง คือมันมีเพจปลอมเยอะมากทั้งเพจปลอม TikTok ปลอมของลี่เยอะมากที่เกี่ยวกับเว็บพนัน ลี่ขอแจ้งตรงนี้เลยนะคะว่าลี่ไม่เคยรับงานเว็บพนันอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าใครก็ตามที่เอาชื่อลี่ไปแอบอ้างเอารูปลี่ไปแอบอ้างลี่จะแจ้งความดำเนินคดีนะคะลี่ไม่ใช่สายดำและเทาก็ไม่มีวัน นะคะผมขอแค่นี้นะครับ
นี่ขอบคุณไทยรัฐแล้วก็สปอนเซอร์ที่มา
อ๋อค่ะวันนี้ก็ขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็ขอบคุณไทยรัฐมากแล้วก็รายการของวันนี้นะคะก็ดีใจตื่นเต้นแล้วที่สำคัญขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ นิสิตคูต้านะคะเป็นครีมบำรุงผิวที่ทำให้กระจ่างใสนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนไปสั่งซื้อได้นะคะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีพิพาทระหว่างคุณลิลลี่กับคุณปูนะครับแล้วก็พี่หานหิมะทองคำซึ่งจริงแล้วผมก็ค่อนข้างรู้จักนะครับกับกรณีคุณหานผมก็อยากจะขอว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ถือว่าขอร้องกันสักครั้งหนึ่งนะครับอย่าไปฟ้องร้องอะไรเขาเพิ่มเลยนะครับทั้งอาจารย์ประมาณทั้งทนายความต่างๆถือว่าผมขอร้องคืออยากให้มาคุยกันหลังบ้านมาคุยกันว่าเรื่องการชำระหนี้จะอย่างไรมีปัญหาอะไรที่หนักนิดเบาหน่อยกันไปเนี่ยที่น้องก็เคยพูดพลาดพลั้งไปนะครับผมก็ได้ติดตามอยู่ก็น้องอาจจะไม่สบายใจก็เลยอาจจะเป็นตัวแทนในการที่จะขอโทษและขอโอกาสในการที่มาเคลียร์กันหลังบ้านดีกว่าอย่าใช้เรื่องของคดีความไปสร้างเป็นประเด็นใหม่ๆนะครับทำให้ขัดแย้งกันไปไม่จบสิ้นแล้วก็เหนื่อยกันทั้งสองฝ่ายเพราะสุดท้ายขึ้นไปสู่ศาลเนี่ยนะครับ มันก็มีกฎหมายยกเว้นอยู่ในเรื่องของการหมิ่นประมาทอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะสู้กันอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าพี่ก็เอา ตรงนี้เอาเวลาสรรพกำลังทรัพยากรต่างๆเนี่ยมาคุยกันดีกว่านะครับในทุกๆกรณีครับและหลังจากนี้ก็ถ้ามีอะไรผมก็จะพยายามมีโอกาสก็จะเข้ามาช่วยในส่วนต่างๆโดยเฉพาะการอธิบายในประเด็นกฎหมายที่เกิดขึ้นครับ
ขอบคุณพี่อิงลี่ขอฝากเรื่องหนึ่งนะคะ ลี่จะไม่ขอพูดถึง อดีตสามีแล้วก็แฟนอีกแล้วนะคะคือแบบว่า ลี่พูดไปหมดแล้ววันนี้ลี่ขอโอกาสให้ลี่ได้เติบโตด้วยตัวของลี่เองเพื่อพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าคำสอนของพวกเขาลี่ทำได้ในวันนี้แม้ไม่มีพวกเขา แล้วก็ขอให้ลี่ ได้ ทดแทนพระคุณแผ่นดินไทยลี่รักประเทศไทย รัก พระเจ้าอยู่หัวรักคนไทยทุกคนลี่ยังไม่ได้ตอบแทนแผ่นดินไทยเลยความฝันของลี่เป้าหมายของลี่คือขอให้ลี่ได้ตอบแทนไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามในอนาคตนี้ขอให้ลี่ได้ทำนะคะ อย่าเล่นข่าวสามีเมียน้อยอะไรอีกเลยนะคะปล่อยขอให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะถ้าเล่นอีกลี่ก็จะขออนุญาต ถ้าเล่นข่าวไม่จริงลี่ขออนุญาตฟ้องนะ สงสารป๊าป๊า
งั้นเราพูดเรื่องแฟนไงก็คุยเรื่องอื่น
เออใช่คุยเรื่อง
เราก็พูดถึงแล้วเหมือนกัน
คุยเรื่อง โอเคโอเค
ไม่มีการฟ้องใครครับ
โอเค นี่ก็พูดไปงั้นนะคะเผื่อพี่จะเมตตาอย่าเล่นเลยนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ